Unesco ขึ้นทะเบียนสงกรานต์ไทย เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม สวัสดีค่ะน้องๆ มาพบกับพี่แก้วในรายการ STKC Club กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่แก้วจะพาน้องๆ ไปทำความรู้จักกับประเพณีสงกรานต์ของไทย ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ทั้งในด้านของประวัติความเป็นมา และกิจกรรมในวันสงกรานต์ด้วยค่ะ และที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือ การที่ Unesco ประกาศขึ้นทะเบียนวันสงกรานต์ให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ทั้งหมดนี้จะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ วันสงกรานต์หรือวันมหาสงกรานต์ได้รับอิทธิพลจากเทศกาลโฮลีของประเทศอินเดีย แต่วันสงกรานต์ของไทยจะเปลี่ยนจากการสาดสีเป็นการสาดน้ำใส่กันแทน เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงเดือนเมษายน และในอีกแง่หนึ่งนะคะ ก็ยังมีความเชื่อว่าเป็นการปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปทำให้คนไทยนิยมเล่นสาดน้ำและปะแป้งกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยที่จะไม่ถือโทษโกรธกันด้วยค่ะคำว่าสงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤตที่มีความหมายว่าการเคลื่อนย้าย โดยเชื่อกันว่าในวันสงกรานต์เป็นช่วงเวลาของการเคลื่อนย้ายของจักรราศี ในอีกแง่หนึ่งนะคะก็คือการเคลื่อนสู่ปีใหม่ทำให้คนไทยยึดถือวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณ จนกระทั่งพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ที่มีการปรับเปลี่ยนให้วันขึ้นปีใหม่ เป็นไปตามแบบแผนสากลนิยม ซึ่งก็คือวันที่ หนึ่ง มกราคมของทุกปีนั่นเองค่ะกิจกรรมทั่วไปที่คนไทยนิยมทำกันในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ก็คือ การเล่นน้ำ ปะแป้ง รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ทำบุญตักบาตร และส่งน้ำพระในวันสงกรานต์ค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยู่ห่างไกลจากครอบครัว ก็จะเดินทางกลับภูมิลำเนาของตนเอง เพื่อเฉลิมฉลองวันปีใหม่ไทยร่วมกับเครือญาติค่ะเหตุการณ์ที่เป็นที่น่ายินดีของชาวไทยเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาก็คือ องค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือ Unesco ได้ประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในประเทศไทย เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เมืองคาเซเน สาธารณรัฐบอตสวานาค่ะการขึ้นทะเบียนในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างความตระหนักรู้ต่อคุณค่า และความสำคัญของวันสงกรานต์ในระดับสากล และก็ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมในภูมิภาคของประเทศไทยด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังเป็นการช่วยส่งเสริมให้คนในประเทศได้เรียนรู้เข้าถึงพัฒนา และสงวนรักษาศิลปะประเพณีนี้ไว้ให้คนรุ่นหลังอีกด้วยค่ะสงกรานต์ปีนี้พี่แก้วก็ขอให้น้องๆ มีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นน้ำสงกรานต์อย่างระมัดระวังด้วยนะคะ วันนี้พี่แก้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในรายการ STKC Club ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าหากชอบคลิปนี้ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร ความรู้ และความสนุกก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องทางโซเชียลมีเดีย STKC และ เมซี่ Thailand ด้วยนะคะ
ครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่น ฉลองวันคืน จนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อ